สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ท่านเป็นประธานฝ่ายโครงการและแผนงานภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้นะครับท่านยังเคยดำรงตำแหน่งต่างๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการและคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ อดีตผู้นำเครือข่ายศิลปะดนตรีคนพิการนะครับ และรวมไปถึงการผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับ การขับเคลื่อนเพื่อให้คนทั้งมวลสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างแท้จริงนะครับ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการที่หน่วยงานต่างๆจะต้องสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ และในขณะนี้แขกรับเชิญท่านก็ได้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณสว่างศรีสม ประธานฝ่ายโครงการและแผนงานภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้เข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเรานะครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
สวัสดีครับ เริ่มแรกนะครับ อยากจะให้พี่สว่างนะครับ แนะนำตัวเองให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนนะครับ ว่าพี่สว่างเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ครับผมก็ชื่อสว่างศรีสมนะครับ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไม่อยากจะบอกอายุนะ ก็เกิดมานานแล้วแหละ
ครับ
<laughs> นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับก็ทำงานหลายอย่างนะครับ อันอย่างแรกก็คือทำงานอยู่ที่ภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่ยาวมากนะ คนจะเวลาคนเรียกเนี่ยเขาจะเรียกกันไม่ถูกกันสักทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ มีชื่อที่เรียกง่ายๆนะครับก็คือ T Four A นะครับตัว T เลขสี่ตัว A นะครับ T Four A ก็ย่อมาจาก Transportation for All นะครับนี่ก็จะง่ายสุดนะครับ
อืม ครับ
T Four A ก็เป็นกลุ่มที่ผมก็ทำงานอยู่ด้วยมาหลายปีแล้วนะครับด้วยความสนใจเรื่องของขนส่งสาธารณะเป็นการส่วนตัวเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็เจอปัญหาเรื่องนี้นะครับก็เลยอินนะครับก็เลยร่วมผลักดันขับเคลื่อนกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในเครือข่ายนี้มาก็หลายปีนะครับแล้วก็นอกจากจะมีงานของ T Four A แล้วก็จะมีงานอื่นๆที่ผมก็ได้มีโอกาสทำในหลายๆด้านนะครับเช่นเป็นคณะอนุกรรมาธิการกิจการด้านคนพิการนะครับซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการกิจการสังคมนะครับที่มีท่านบรรลบเป็นประธานแล้วก็ในส่วนของคณะอนุเนี่ยนะครับก็จะมีท่านอาจารย์มนเทียนบุญตันนะครับเป็นประธานในคณะนี้นะครับเราก็เป็นงานที่ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในคณะอนุกรรมการคณะอนุกรรมการเนี่ยนะครับก็คือดูเรื่องของกฎหมายด้านคนพิการในประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ทำก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรระหว่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับชื่อเลโอนาร์ดเชเชียนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ก็ทำมาหลายปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำเป็นประจำนะครับเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบๆไปนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นคณะอนุกรรมการคณะกรรมการตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับ
ครับ
หลังๆก็จะเริ่มมีงานพวกนี้เยอะขึ้นครับ
ชีวิตในวัยเด็กของพี่สว่างล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะดราม่ารันทดนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนที่ผมอายุสองขวบเนี่ยนะครับก็คือพ่อกับแม่เขาก็แยกทางกันนะครับซึ่งสาเหตุว่าทำไมเขาแยกทางกันเนี่ยนะครับก็แม่ก็อาจจะไม่ได้เล่าให้ฟังตอนเด็กๆนะครับแต่ว่าพอโตขึ้นนะก็ทราบมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเออพ่อเห็นว่าเราเป็นเป็นลูกพิการอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาไม่อยากมีอยู่กับครอบครัวเนี่ยแล้วเขาก็เลยจากไปนะครับแล้วหลังจากนั้นแม่เขาก็แต่งงานใหม่นะครับผมก็ต้องอยู่กับตายายอยู่กับญาติๆนะครับจำความได้เนี่ยก็คือไม่เห็นพ่อกับแม่ละนะแต่แต่เคยอยู่กับเขาตอนเด็กๆเพียงแต่ว่าพอเราจำความได้ก็คือเขาก็ไม่อยู่ละนะครับก็เห็นมีตากับยายนะครับแล้วก็ลุงป้าน้าอาลูกพี่ลูกน้องที่เราอยู่ด้วยกันนะครับก็ที่บ้านก็จะมีอาชีพทำนานะครับที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับก็จะมีคนหลายเชื้อชาติหน่อยนะครับก็จะมีทั้งคนคนที่เป็นคนลาวนะครับอันนี้ก็จะทำพวกอาชีพทำนานะครับก็จะมีคนส่วยคนเขมรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคนจีนอยู่บ้างนะครับปะปนกันไปนะครับก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับแต่ที่บ้านผมก็จะทำนานะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเติบโตมากับครอบครัวกับวิถีชีวิตของชาวนานะครับผมโตมาในสมัยที่เขายังเลี้ยงควายกันอยู่นะฮะ <laughs> สมัยนี้เขาก็ไม่มีกันแล้วนะครับสิ่งนี้เขาเขาใช้เขาใช้รถไถนากันเนาะแต่ผมนี่โตมาที่บ้านมีการเลี้ยงควายนะผมยังเคยขี่ควายเลย
ครับ
<laughs> ตอนเด็กๆ <laughs> ขี่ได้นะฮะคือเนื่องจากว่าพอเราเป็นลูกชาวนาเนี่ยนะครับบ้านเพื่อนบ้านเราก็เป็นลูกชาวนาเนาะเราก็จะชอบเล่นอยู่กับธรรมชาติเล่นกับทุ่งนากับปีนต้นมงต้นไม้ เล่นอะไรของแผงเนี่ยเราก็เล่นกับเขาหมดนะแล้วเพื่อนๆที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็เป็นญาติส่วนใหญ่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะเพราะนั้นเขาก็มีช่วยเหลือกันบ้างทะเลาะกันบ้างกันแล้วแต่ตามประสาเด็กนะครับแต่ว่าเราก็จะมีชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะอยู่ตามท้องไร่ท้องนาหาปลาหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หมุนเวียนไปนะฮะผมก็ชอบนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่สนุกไปตามประสาของการเป็นเด็กนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีความพิการเนาะแล้วก็ไม่ได้มีพ่อกับแม่ที่จะอยู่ดูแลนะครับแต่ว่ามันก็เรามีเพื่อนมีญาติมีอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะอยู่นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้สึกแปลกแยกกับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับเวลาไปโรงเรียนเนี่ยนะครับตาจะเป็นคนขี่จักรยานไปส่งทุกวันเลยนะครับไปส่งที่โรงเรียน ตอนเย็นก็จะมารับนะก็จะทำแบบนี้ตั้งแต่ผม เข้าอนุบาลปหนึ่งจนถึงปหกนะครับแกก็จะมารับมาส่งอย่างทุกวันเลยนะฮะทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงตาอยู่นะคือตาเนี่ยคือคือทำให้เราได้เรียนหนังสือได้มีความรู้นะครับเพราะว่าตามภาษาเด็กบ้านนอกสมัยนั้นเนี่ยนะครับคนบ้านนอกสมัยนั้นก็คือถ้ามีลูกพิการแล้วส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปเรียนหรอกเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ตาเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนที่อยากจะให้ไปเรียนนะครับแล้วเขาก็เป็นคนไปรับไปส่งเองนะไม่ไม่ต้องให้คนอื่นมาคือถ้าคนอื่นไม่ไม่ไม่สะดวกมาส่งตาเขาก็จะเป็นคนจัดการเองตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้เนี่ยอ่านออกเขียนได้เนี่ยก็คือตานี่แหละก็เป็นคนที่คอยช่วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยในห้องผมเนี่ยผมจะมีญาติอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะฮะมี ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะครับอยู่ในห้องเดียวกันเลยนะครับนามสกุลศรีสมเหมือนกันก็คือเป็นญาติฝ่ายพ่อที่บังเอิญว่าก็ได้เรียนอยู่ในห้องเดียวกันนะครับเขาก็คอยช่วยเหลือนะครับแกล้งก็มีนะ <laughs> ก็ไม่ได้ช่วยอย่างเดียว <laughs> แล้วก็เนี่ยก็จะได้เพื่อนๆญาติๆเนี่ยนะครับที่ที่อยู่ในห้องเดียวกันก็คอยช่วย คือเด็กๆเราก็มันก็มีถูกล้อถูกอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าครูเอ่ยนะครับเพื่อนๆเอ่ยเนี่ยเขาก็เขาก็มองเราเป็นเพื่อนน่ะนะมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเรียนไปจนกระทั่งจบปหก นะครับ โดยที่มีตาไปส่งนะแล้วก็อาจจะมีบางชั้นนะครับที่เราจะต้องปีนขึ้นไปชั้นสามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโรงเรียนเขามีการสร้างอาคารใหม่นะฮะ
ครับ ครับผม
มันก็ต้องมีปีนกระไดบ้างแต่เราก็ขึ้นได้นะครับแต่เด็กผมไม่ได้ใช้รถเข็นเลยนะผมก็ใช้วิธีคลานเอานะครับ
ครับ ครับ ครับผม อยากจะให้พี่สว่างนะครับ ช่วยเล่าถึงความผิดปกติทางร่างกายของเรานะครับ ว่าเราไม่เหมือนเพื่อนยังไงบ้างครับ
จริงๆผมเป็นติดเชื้อโปลิโอตอนอายุประมาณสองขวบ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือเดินไม่ได้อันนั้นคือสิ่งที่ญาติๆเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าพอผมไม่สบายปุ๊บเขาก็พาผมไปฉีดยา แล้วก็จากนั้นก็เดินไม่ได้นะครับ
ครับ
มันก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเพราะไปฉีดยาหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเพราะเป็นโปลิโอกันแน่นะครับแต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นจากโปลิโอนั่นแหละพอเรามาศึกษาหลังๆนะครับก็เดินไม่ได้ตั้งแต่นั้น
ครับ
นะฮะ
ระบบการศึกษาที่พี่สว่างเข้าเรียนนี่คือปกติขั้นพื้นฐานหรือกศนครับ
ประถมนี่ผมเรียนเรียนโรงเรียนทั่วไปเลยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทุนเรียนต่อมัธยมนะครับตอนจบป หกเนี่ยนะครับก็มีจำได้ว่าเขาชื่อแสงระวีนะฮะแต่เขาเป็นใครนี่ผมไม่รู้จักเขามาที่โรงเรียนผมแล้วเขาก็ให้ทุนนักเรียนหลายคนรวมถึงผมด้วยนะครับผมก็ได้ทุนเรียนต่อในตอนนั้นนะครับ แต่พอขึ้นมัธยมเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นโรงเรียนทั่วไปเหมือนกันยังไม่คือตอนนั้นสมัยนั้นนะมันยังไม่มีโรงเรียนการศึกษาพิเศษไม่มีไม่มีกฎหมายด้านคนพิการไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็ก็เลยไม่ได้เข้าถึงอะไรกับเขาสักอย่างนะเป็นยุคที่ยุคมืดแล้วกันนะนะฮะ
<chuckles>
แต่จริงๆตอนพอพอผมจบป หกปุ๊บเนี่ยพรบคนพิการก็ออกเนี่ยนะอ่าออกตอนนั้นแหละนะครับคงจะพอเดาออกนะว่าอายุเท่าไหร่ก็พอขึ้นชั้นมัธยมเนี่ยนะครับตามไม่ได้ไปส่งละผมได้รถโยกมาอ่า
ครับ
ทุกคนเคยรู้จักรถโยกเนาะที่มันมันจะมีไอ้ก้านโยกนะครับ
ครับ
ที่คนพิการคนต่างจังหวัดเขาจะใช้กันผมก็จะใช้รถอันเนี้ยไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนะครับเอ่อตอนที่ผมอยู่ม หนึ่งตาก็เสียนะหลังจากที่ผมเรียนม หนึ่งไปสักระยะตาก็เสียนะครับตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกเคว้งเหมือนกันนะพอตาเสียเราก็เริ่มเคว้งแล้วนะครับเพราะว่า มันไม่มันเหมือนมันไม่มีคนดูแลเหมือนก่อนละนะครับ แต่ผมก็ยังคงโยกรถไปเรียนอยู่นะครับแต่มันมีอยู่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมเริ่มถอดใจนะครับก็คือ วันนั้นฝนมันตกนะผมยังจำได้ดีเลยนะฝนมันตกแล้วก็คือทางเข้าหมู่บ้าน จากหมู่บ้านผมจะขึ้นไปถนนใหญ่ซึ่งก็ไม่ไกลหรอกนะครับเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ติดถนนใหญ่แค่ห่างแค่ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่มันเป็นเนินขึ้นนะครับ มันไม่ใช่พื้นเสมอกันเนาะพอฝนมันตกมันก็เป็นแฉะมันก็เป็นเลนเป็นโคลนนะครับแล้วผมก็ไปผมก็โยกรถขึ้นไป
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นนะนะฮะมันก็ถอยหลังมันก็ลอย <laughs> ถอยลงมาผมก็พยายามจะเข็นขึ้นไปอีกเอ้ยโยกขึ้นไปอีกมันก็ยังไหลลงมาอีกอยู่อย่างเงี้ยแล้วฝนก็ตกแล้วก็เปียกมาลอกมาแลกหมด
อืม
แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นไปได้นะแล้วก็ไปถึงโรงเรียนนะแล้วไปถึงเราก็ไปสายเพื่อนๆก็เข้าห้องหมดแล้ว อาจารย์ก็สอนแล้วนะครับเราก็เข้าไปในห้องในสภาพที่ไม่ได้ใช้รถเข็นนะก็คือเราก็คลานเข้าไปนั่นแหละนะครับสภาพมันก็เปียกดูดูไม่ได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็มองอะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นเพราะสายตาหรือสิ่งอะไรสักอย่างตรงนั้นที่เราเห็นตรงตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกมันไม่ไหวแล้วนะครับเราไม่ไม่อยากมีชีวิตในสภาพแบบเนี้ยรู้สึกว่าทนไม่ไหวจริงๆก็เลยหลังจากนั้นก็ตัดสินใจไม่ไปเรียนก็เหมือนกับหยุดเรียนไปเฉยๆเลยนะครับทั้งๆที่ผมเป็นคนชอบเรียนมากนะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าเรียนเนี่ยผมเรียนสายวิทย์ไงเพราะว่าตอนที่ผมสอบเข้าเนี่ยผมสอบเข้าได้ที่หนึ่งของอำเภอเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยว่าผมเป็นเด็กเรียนหรือเปล่าแล้วก็เกรดก็ก็ถือว่าดีก็ถือว่าใช้ได้ก็คือผมเป็นคนที่ชอบวิทย์คณิตอะไรพวกนี้มากชอบมากเลยนะ
ครับ
คำนวณคำนวณเนี่ยชอบหมดนะแต่ว่าพอไม่มีโอกาสได้เรียนมันก็เหมือนกับอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเราเองในตอนนั้นนะครับแต่ว่ามันก็มีปัจจัยเนาะคือส่วนหนึ่งเราก็ท้อ ตอนนั้นมันถึงจุดที่เราท้อแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของสภาพของโรงเรียนที่มันไม่เอื้อเลยแล้วการจะไปเรียนหนังสือการจะขึ้นตึกเรียนชั้นสองชั้นสามจะไปห้องสมุดจะไปห้องน้ำมันยากไปหมดนะมันยากไปหมดเลยนะครับ
อือฮึ
คือตอนประถมเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเด็กๆด้วยกันมันไม่เท่าไหร่แต่พอเราขึ้นมัธยมเนี่ยมันก็เริ่มเป็นเด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเราก็จะไปตะเกียกตะกายอย่างนั้นให้คนอื่นดูมันก็เออมันก็ดูไม่ดีนะครับเราก็
ครับ
สุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
พี่กำลังจะสื่อว่าจริงๆเพื่อนๆไม่เข้าใจไหมเหมือนจะไม่เข้าใจความพิการหรือเขาดูแลให้เหมาะสมหรือเปล่าอะครับ
คือหนึ่งในโรงเรียนมันมันถามว่าเข้าใจหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจผมก็อาจจะตอบไม่ได้แต่ว่า
อืม
สายตาที่เขามองอะนะ
ครับ
อันนี้คือสาเหตุหลักเลยนะคือเขาก็จะมองคือคนคนต่างจังหวัดเนาะเวลาที่เขาเห็นคนพิการเขาจะมองด้วยความสงสารเวทนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ชอบอ่ะถือว่าเราทนสายตาแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันไม่มีอะไรสะดวกเลยนะทุกอย่างเป็นบันไดต้องตะเกียกตะกายขึ้นไปอะไรมันมันลำบากมาก
จากวันนั้นนะครับที่มีความรู้สึกว่าท้อแท้กับชีวิตนะครับ แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราต้องลุกขึ้นแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าครับ
ก็
ณ ตอนนั้น
จริงๆมันก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่พอผมไม่ได้เรียนหนังสือแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะผมก็จะไปห้องสมุดแทนเพราะว่าที่อำเภอที่ผมอยู่มันก็จะมีห้องสมุดผมก็จะไปอ่านตรงนั้นแทนนะครับตอนนั้นเขาก็จะมีแบบว่ามีคนหางานไม่ให้ทำเช่นทำดอกไม้จันทร์ทำอะไรพวกนี้นะฮะเราก็ทำไปแล้วก็ได้ตังค์มาแล้วตังค์มาก็จะไปซื้อหนังสืออะไรพวกนี้นะครับคือเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังอยากเรียนอยู่นะครับทีนี้จุดเปลี่ยนมันก็เริ่มมาตอนที่ก็ยังไม่ถึงกับเปลี่ยนทีเดียวแต่ว่าแค่เปลี่ยนที่อยู่ก็คือแม่เนี่ยนะครับก็ตัดสินใจว่าจะมารับไปอยู่ด้วยนะครับก็ตอนนั้นอายุสิบหกนะฮะคือผมก็อยู่สุรินทร์จนถึงอายุสิบหกแล้วก็อายุสิบหกเนี่ยผมก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดระยอง
ครับ
มาอยู่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับก็จะมีน้องสาวสองคนแล้วก็จะมีพ่อเลี้ยงคนหนึ่งนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เรียนหนังสือนะแต่ว่าน้องนะได้เรียนน้องสาวสองคนนั้นได้เรียนนะครับผมก็จะอาศัยอ่านหนังสือของน้องนะครับเอา dictionary มาไม่มีอะไรทำก็คืออยู่บ้านไงมันไม่มีอะไรทำก็อ่าน dictionary อ่านจนกระทั่งจำศัพท์จำอะไรได้หมดนะคำศัพท์ภาษาอังกฤษเมื่อก่อนจำได้แบบเป๊ะๆๆๆนะบางทีก็อ่านฟิสิกส์อ่านคณิตศาสตร์อ่านเคมีอ่านชีวะหนังสือที่น้องเรียนน่ะอ่านแล้วก็เอามาทำนะฮะแล้วก็ทำได้นะสอนน้องได้ด้วยแล้วก็บังเอิญว่าบ้านที่อยู่ตอนนั้นเนี่ยมันติดโรงเรียนโรงเรียนบ้านชักหมากนะครับซึ่งสอนถึงตั้งแต่อนุบาลถึงมสามนะครับ
ครับ
บ้านติดโรงเรียนผมก็เลยชอบปีนเข้าไปนะตอนตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ชอบปีนต้นไม้ปีนขี่ควายผมก็ขี่ได้เนาะพอย้ายมาอยู่บ้านฉางแล้วบ้านติดโรงเรียนผมก็ปีนกำแพงโรงเรียนเข้าไปข้างในก็ไปเล่นนะฮะแล้วก็วันหนึ่งก็ได้เจอกับครูคนหนึ่งผมยังจำชื่อเขาได้เลยชื่อครูมยุรีนะครับแกก็มาเดินเขาคงมาเดินตรวจตาของแกแหละนะก็มาเจอผมก็มาถามเออมาคุยด้วยนะแล้วก็ก็ถามว่าเออได้ทำอะไรไหมผมบอกไม่ได้ทำอะไร แกก็บอกว่าเอองั้นตอนเย็นมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดไหมผมก็ไปนะตอนนั้นผมได้รถโยกมาแล้วแหละนะครับเพราะนั้นตกเย็นพอเขาเลิกเรียนปุ๊บผมก็จะโยกรถไปที่โรงเรียนบ้านชักหมากแล้วก็ไปอ่านหนังสือในห้องสมุด ผมก็พยายามที่จะให้ตัวเองได้เรียนรู้ตลอดนะคือไม่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเป็นคนที่แบบไม่รู้หนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยมันมันจะมีความคิดแบบนี้มันมีความพยายามอยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสเรียนในช่องทางปกตินะครับพอไปที่ห้องสมุดนั้นตอนเย็นครูเขาก็อยู่ช่วงเย็นเนาะเขาก็ผมก็ยืมหนังสือมาอ่านก็อยู่อย่างนั้นหลายปีแล้วจริงครูก็เป็นคนที่แนะนำให้ผมไปเรียนกศนด้วยแกก็มองว่าเออ เหมือนเขาก็เห็นว่าเราเราอยากเรียนรู้นะเหมือนเขาเห็นว่าเราเป็นคนชอบเรียนรู้เขาก็เลยแนะนำให้เรียนกศน ซึ่งตอนแรกที่บ้านก็ไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ครูเขาก็แอบพาไปสมัครนะ นะแล้วก็เลยได้เรียนได้กลับเข้ามาสู่การเรียนตอนนั้นแหละนะครับ ทีนี้ ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านฉางงอนหกปีนะครับ ปีสุดท้ายที่อยู่เนี่ยนะครับก็บังเอิญว่าก็ยังคงไปห้องสมุดอยู่นะครับตอนเย็นก็ยังไปห้องสมุดไปหาครูไปอ่านหนังสือในห้องสมุดแล้ววันหนึ่งนะครับครูมยุรีเนี่ย ก็ถามผมว่าสว่างเนี่ยมันมีจดหมายอันนึงมาจากโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา ถามว่าในแถวๆเนี้ยมีเด็กพิการมีคนพิการที่อยากเรียนหนังสือแต่ไม่ได้เรียนเนี่ยมีอยู่ไหม เขาสอนเขาเป็นโรงเรียนอาชีวะเขาจะสอนพวกวิชาชีพเนี่ยเขาก็ถามเขาก็ถามบอกว่าผมสนใจไหมอืมผมก็บอกว่าผมสนใจนะก็เลยมาถามที่บ้านว่าเออเนี่ยมันมันมีโอกาสแบบนี้มา แล้วก็ผมก็ได้ลองโทรไปคุยแล้วเพราะที่บ้านมีโทรศัพท์อยู่ผมก็โทรไปคุยกับที่โรงเรียนแล้วว่าเรียนให้เรียนอะไรนะครับก็ถามข้อมูลมาแล้วแต่ผมเนี่ยเวลาไปเรียนก็คือต้องไปอยู่ที่นั่นเพราะมันเป็นโรงเรียนประจำเนาะ
ครับ
ก็ถามที่บ้านโอเคไหมถ้าผมจะไปเรียนที่นั่นเขาก็โอเค นะก็ผมก็เลยได้ไปเรียนที่ โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ที่พัทยานะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากตรงที่ผมอยู่นะจริงๆขับรถไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ผมก็เลยนั่นแหละตั้งแต่นั้นก็คือได้ไปเรียนหนังสือที่พระมหาไถ่นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
แรก ใช่อาจจะโชคดีตรงที่เราไม่เคยหยุดเรียนรู้นะถึงแม้ว่าเราจะออกมาจากการเรียนหนังสือแล้วนะแต่ว่าเราพยายามขวนขวายตลอดนะครับมันก็เลยทำให้เรายังแอคทีฟในเรื่องนี้อยู่นะพอมาที่โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ตอนที่เราสอบเข้าเราก็สอบได้อ่า
ครับ ครับ
นะครับสอบได้เนี่ยนะครับผมก็ตอนนั้นได้เข้าไปเรียนในคณะไม่ใช่คณะสิเขาเรียกว่าเป็นสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับปรากฏว่าผมไม่ชอบ <laughs> สาเหตุที่ผมไม่ชอบเพราะว่า มันฝังใจมาตอนตั้งแต่เด็กว่า พ่อเนี่ยนะครับเป็นช่างไฟฟ้า
ครับ
อ่าซ่อมอะไรพวกนี้แหละนะฮะคือญาติเล่าให้ฟังนะผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นเขาหรอกนะครับ แล้วมันก็เหมือนกับเราก็ฝังใจว่าพ่อเป็นคนที่ทิ้งเราอะไรเงี้ยนะ แล้วทำไมเราต้องมาเรียนสิ่งเดียวกับที่พ่อทำ <laughs> ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยแบบไม่อยากเรียนมันไม่มีความสุขมันรู้สึกเครียดนะในขณะเดียวกันเราเห็น เพื่อนอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเขาเรียนตอนนั้นเขาเพิ่งเปิดหลักสูตรใหม่ชื่อธุรกิจภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ธุรกิจภาษาอังกฤษ
ครับ
นะแล้วห้องอยู่ติดกันนะแล้วห้องนั้นเนี่ยก็สอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีครูต่างชาติซึ่งอยู่ที่พัทยาเพราะพัทยาก็จะมีแบบคนต่างชาติมาเยอะเขาก็หาอาสาสมัครมาสอนเนาะแล้วเขาก็หัวเราะสนุกสนานอะไรกัน ทั้งวันนะผมก็เอ๊ะเขาเรียนอะไรกันมันดูสนุกจังนะแล้วก็ได้พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมเนี่ยก็ชอบภาษาอังกฤษเป็นทุนเดิมอยู่เพราะตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็อ่าน dictionary เป็นว่าเล่นนะฮะผมก็เลยแบบอยากเรียนนะ ก็เลยไปขออาจารย์ว่าขอเปลี่ยนไปเรียนธุรกิจภาษาอังกฤษได้ไหม ตอนแรกอาจารย์ไม่ยอม ก็ผมก็เลยเรียนจบไปเทอมหนึ่งนะพอเปิดเทอมมาเนี่ยอยู่ดีๆอาจารย์ก็มาถามว่าเออสว่างเธออยากจะย้ายมาเรียนธุรกิจภาษาอังกฤษไหม ผมก็ตอบว่าอยาก คือตอนนั้นจริงๆผมก็เริ่มทำใจแล้วว่าเออสงสัยคงจะต้องไปเป็นช่างแบบพ่อแน่ๆเลยแต่พอเปิดเทอมมา ครูก็อาจารย์เขาก็มาถามนะครับว่าว่าสนใจอยากจะย้ายไหม ผมก็ว่าสนใจแต่เขาก็บอกว่างั้นแต่มีข้อแม้นะว่าเธอจะต้องสอบสอบใหม่นะแต่เธอจะต้องทำได้เก้าสิบคะแนนขึ้นไปเท่านั้น
โอ้โฮ
อืม
ไม่งั้นไม่ให้ย้ายผมก็เลย สอบก็น่าจะได้เก้าสิบห้าขึ้นนะฮะ
ถือว่าผ่านเกณฑ์ที่อาจารย์เขาตั้งเอาไว้นะครับ
เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ใช่พอตั้งมาที่เก้าสิบผมได้เก้าสิบห้านะฮะ
ครับ
ผมก็เลยได้ย้ายมาเรียนแผนกธุรกิจภาษาอังกฤษนะฮะทำให้ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
ครับ
นะซึ่งหลังจากที่เรียนที่นั่นสองปีนะครับมันก็มีประกาศรับสมัครงานอันหนึ่งนะครับ จากศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกนะต้องการคนพิการที่มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษนะครับไปทำงานด้วยนะ
อืม
ผมก็เลยสมัคร นะแล้วปรากฏว่า ก็ได้นะครับ แล้วก็ก็เลยเป็น สาเหตุที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่กรุงเทพนะอันก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยล่ะนะครับก็ต้องบอกว่ามหาไถ่เป็น จุดเปลี่ยนของชีวิตคือถ้าไม่ได้ที่นี่นะครับผมก็ก็คงจะก็คงจะอยู่ที่บ้าน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยฮะ
อืม
หลังจากที่เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ ระดับการศึกษาเดินทางต่อไหมครับ
จริงๆ
อืม
ตั้งแต่ได้เจอครูมยุรีเนี่ยผมก็จะเรียนกศนควบคู่มาตลอดนะครับ
ครับ
ตอนอยู่ที่บ้านก็เรียนกศนพออยู่มหาไถ่ก็ยังต้องเรียนกศนต่อด้วยเพราะว่าเพื่อจะให้จบม
ครับ
หกนะครับ
ครับ
ก็พอจบมหาไถ่ผมก็จบม หกพอดีนะครับแล้วก็ผมก็มาทำงานที่กรุงเทพนะฮะตอนอยู่กรุงเทพผมก็พยายามที่จะเรียนมสธนะครับเพื่อที่จะให้ได้วุฒิปริญญาตรีนะครับ
อืม ครับ
แต่ก็ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเรียนไปทำงานไป บางช่วงแล้วก็หลุดหลุดไปบ้างนะครับเพราะช่วงที่เข้ามาทำงานต้องบอกว่าสนุกกับการทำงานมากนะครับเหมือน
ครับ
เหมือนเป็นโลกใหม่ที่เราไม่เคยรู้จัก เนาะ จากนักเรียนมามาสู่อาชีพของการทำงานหาเงินได้เงิน
ครับ
หาเงินเองได้ นะครับอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรอยากไปไหนอยากกินอะไรเราตัดสินใจเองได้หมดเลย
อืม
อืม
นะครับมันก็เลยสนุกกับตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็งานที่ทำก็ ทำให้เราได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะ ด้วยนะครับผมก็ยิ่งสนุกกันใหญ่นะครับ ก็เป็นงานที่เป็นงานแรกนะครับที่เปิดโลกเปิดมุมมองนะครับ ซึ่ง ตอนที่เรายังไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพเราก็นึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าเราจะได้มีโอกาสมาทำงานที่กรุงเทพ จะได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้คือเป็นเป็นภาพที่เราไม่เคยไม่เคยฝันนะเป็นสิ่งที่ไม่เคยฝันมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะสนุกกับการทำงาน
ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจเรื่องงานด้านคนพิการเพราะว่าองค์กรที่เราเข้ามาทำงานเนี่ยเป็นองค์กรด้านคนพิการ
ครับ
นะครับเป็นองค์กรที่ผู้นำคนพิการในยุคนั้นเนี่ย เขา ตั้งใจจะให้ ตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาในประเทศไทย เพื่อทำงานในระดับเอเชียแปซิฟิกเพื่อที่จะส่งเสริมสิทธิการเข้าถึงอะไรต่างๆของคนพิการในตอนนั้นนะครับ
ครับ
ลักษณะงานตอนนั้นเป็นการทำอะไรบ้างอะครับ
แล้ว ตอนนั้นผมมาทำเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็เรียนธุรกิจภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่า ทำไมถึงได้มาทำเว็บไซต์ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะตอนที่ผมเรียนอยู่ที่มหาไทยเนี่ยนะครับก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เขามีประกวด เอเปก ไอ ที Camp ที่เกาหลีใต้
ครับ
แล้วเขาก็ต้องการส่งเด็กมหาไทยเนี่ยนะครับไปประกวดที่งานที่นั่นนะครับคนที่ทำคอมพิวเตอร์ทำ programming ได้เขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่าเขาก็เลยมาชวนผมเหมือนกับว่าโอเคงั้นไปด้วยกันนะจะได้ไปช่วยสื่อสาร แต่เขาก็จะสอนผมเขียนโปรแกรมเขียน เอช ที เอ็ม แอล อะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบเว็บได้นะฮะผมก็เลยได้ใช้เวลาว่างๆนะครับมาเรียน
ครับ
เอช ที เอ็ม แอล เขียนเว็บเขียนอะไรพวกนี้เขียนภาษาเขียน programming อะไรพวกนี้เพื่อที่จะไปประกวดที่งานที่เกาหลีใต้นะครับตอนนั้นก็เลยได้ไปเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศแรกที่ได้ไปนะครับ
ครับ
ก็นานแล้วแหละนะฮะเพราะฉะนั้นพอพอมีทักษะนี้นะครับผมก็เลยเหมือนกับว่าเออก็เป็นความสนใจส่วนตัวแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะครับพอมาทำงานที่ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็มีพี่ที่เขาทำเว็บอยู่นะเขาลาออกเขาก็เลยให้ผมลองทำในตรงเนี้ยนะครับผมก็ทำได้นะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ได้เรียนรู้เรื่องของ Web Accessibility ด้วยนะครับและเจออาจารย์มนเทียนมาพูดถึงเรื่องนี้ผมก็เกิดความสนใจเห็นคนตาบอดใช้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอเข้าเว็บได้ผมก็แบบผมทึ่งมากนะผมก็แบบอุ้ยสนใจว่าไม่มีด้วยเหรออะไรมันทำได้ด้วยเหรอ ผมก็นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจเรื่องของการทำ Web Accessibility ในตอนนั้น นะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ทำงานตอนนั้นก็คือจัดอบรม เรื่องของ Web Accessibility เรื่องของการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่สาธารณะเอ่ยการเสริมพลังให้กับคนพิการการดำรงชีวิตอิสระอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ได้แนวคิดได้ซึมซับความรู้พวกนี้มาได้ประสบการณ์จากการทำงานตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ประเทศไทยก็กำลังร่างกฎหมายพรบฉบับใหม่ของคนพิการเราก็จะได้รับทราบความเคลื่อนไหวตอนนั้นก็เป็นช่วงที่อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการก็กำลังอยู่ในขั้นร่างนะครับเราก็จะได้รับข่าวสารได้รับมุมมองได้อ่านได้ศึกษางานอะไรต่างๆพวกนี้นะครับในทั้งในประเทศแล้วก็ในระดับสากลนะครับ
ครับ
อพอเราซึมซับบ่อยๆมันก็กลายเป็นความสนใจขึ้นมานะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวต่างๆประสบการณ์ที่น่าสนใจของคุณสว่างศรีสมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะนำคุณผู้ฟังมาพบกับเรื่องราวคุณสว่างศรีสมอีกครั้งหนึ่ง แต่จะในประเด็นไหนบ้างนั้นรอติดตามรับฟังได้ในรายการนะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
สำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราได้หยิบยกข่าวสารการยกระดับอาชีพของผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังในรายการนะครับ ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับ ตั้งเป้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีของการยกระดับอาชีพผู้พิการนะครับ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับ ได้รายงานต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงการขับเคลื่อนการดูแลกลุ่มคนพิการ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของรัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ได้ตั้งเป้าให้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีแห่งการปฏิรูปงานด้านคนพิการนะครับ ที่สำคัญคือการเตรียมแก้พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะปรับเกณฑ์พิจารณาการออกบัตรคนพิการให้ชัดเจนและง่ายขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันจะปฏิรูปบัตรคนพิการให้เป็นบัตรคนพิการดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งภายในบัตรจะระบุข้อมูลสิทธิและสวัสดิการที่ได้นะครับ เชื่อมโยงกับตลาดแรงงานคนพิการ การกู้ยืมเงินออนไลน์นะครับ ตลอดจนมีการชี้เป้าหน่วยงานช่วยเหลือคนพิการที่ใกล้ที่สุดผ่าน Google Map นะครับ ส่วนคนพิการที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ยังสามารถใช้บัตรคนพิการได้ตามปกตินะครับ ยิ่งไปกว่านั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.จะมุ่งฝึกอาชีพใหม่และก็อาชีพเก่าที่ยั่งยืนให้กับผู้พิการ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่เคลื่อนไหวออกจากที่พักอาศัยน้อยนะครับ อย่างเช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีนะครับ การวิเคราะห์และก็การจัดการข้อมูลการขายของออนไลน์นะครับ รวมไปถึงการเกษตรกรรมด้วยนะครับ โดยเป็นความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนอย่างครบวงจร เพื่อให้คนพิการพึ่งพิงตนเอง และสามารถเป็นที่พึ่งแก่ครอบครัวต่อไปนะครับสำหรับคนดูแลผู้พิการที่ขาดคนดูแลนะครับ เนื่องจากผู้ดูแลเสียชีวิต และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ พบว่ามีผู้ดูแลผู้พิการเสียชีวิตจำนวนมาก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.
จึงได้ริเริ่มโครงการจัดหาครอบครัวอุปการะให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในชุมชนที่คุ้นเคยนะครับ ซึ่งจะทดลองทำในคนพิการที่ไม่มีผู้ดูแล หรือเด็กพิการในสถานสงเคราะห์ที่ไม่สามารถตามหาพ่อแม่จนเจอแล้วประมาณ หนึ่งร้อย คนนะครับ ขณะที่ครอบครัวอุปการะจะได้รับเงินตอบแทนจากภาครัฐด้วยนะครับ อย่างเช่นเงินค่าดูแล สามพัน บาทต่อคนต่อเดือน ค่าอุปโภคบริโภคและก็ค่าอุปกรณ์ต่างๆเป็นต้นนะครับ และมีการติดตามผลทุกเดือน ทั้งนี้หากพบเห็นผู้ที่เดือดร้อนมีปัญหาสามารถแจ้งไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ได้นะครับ หรือโทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าว หนังสือพิมพ์ข่าวสดฉบับออนไลน์นะครับ